สวัสดีน้องๆนักเรียน,นทุกคนืัอนี้กลับมาเรียนวิชาภาษาลาวน้ำกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่อาจารย์ทางหายไป2 3มมือแล้วมืัอนี้กลับมาเรียนน้ำกันอีกคือเกา้าหัววบทก็คือการผสมพย,ยัญชนะกับสารเอือกสําหรับน้องใดที่รอท่าอยากให้อาจารย์เข็ด บทคำตอบวิชารประวัติศาสตร์ม2ตามที่น้องขอมาเนาะล้วเมนรอท่าวันเร์อาทิ์เดอร์อาจารย์ว่างแล้วเดี๋ยวอาจารย์พาตอบแต่ละบทไปสำหรับเมื่อนี้เฮามาเฮียนสาระเอื้อกันก่อนเนาะถา้าใครพร้อมที่จะเข้าสูบุเรียนกันแล้วเฮามาเริ่มเรียนกันเลยและคือเ้าเนะก่อนที่จะเข้าสูบุเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์หรือจะชวนมูมาเบ่งน้ำกันก็นได้เนาะเพื่อเป็นการเรียนรู้สิงใหม่ๆน้ำกันและถ้าน้องใดที่ต้องการที่จะเรียนย้อนหลังก็สามารถกดลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยอาจารย์จะปะลิงก์ไว้ให้ตั้งแต่สาระอะจนฮอสาระเอื้อเลยเนาะมาไผยพร้อมที่จะเขา้าู่บเรียนกันแล้วเข้ามาเริ่มเรียนกันเลย ขอ,อ жен, อขอเอือ้เอเกือขอเอือเกือขอเอื้อเกือขอเอื้อเกลือขอเอื้อเกือขอเอื้อเกืองอเอือเงืออ ญเอือกเงือกจอเอือกเจือกจอเอือกเจือกสอเอือเสื้สอเอือกเสื้อสอเอือเสืสอเอือกเสือก เอื้อกเหือกยอเอื้อกเหือกดอเอื้อกเดือกดอเอื้อกเดือกตอเอื้อกเตื้อตอเอื้อกเตื้อถอเอื้อกเทือกถอเอื้อกเทือกทอ เอื้อเชื่อทอเอื้อเชื่อกนอเอื้อเน้อเนอเอื้อเน้อบ่อเอื้อเบื่อบ่อเอื้อเบื่อปอเอื้อเปลือกปอเอื้อเปื้อกผอ เอื Billie, sucking, spell, maritime, ้อเผือกพอเอื ki, ้อเผือกฟอเอื้อเฟือกฟอเอื้อเฟือกพอเอื้อเผือกพอเอื้อเผือกฟอเอื้อเฟือกฟอเอื้อเฟือกหมอ เอื้อเมื่อกมอเอื wick, ้อเมื่อกยอเอื้อเยื่อยอเอื้อเยื่อรอเอื้อเรื่อกรอเอื้อเรื่อกลอเอื้อเรือกรอเอื้อเลือกวอเอื้อเรือก วอเอ, <ıyorlar. S 1> อืกอ,กอ,อกเวือกหอเอือกเพือกหอเอือกเพือกออเอือกเอื้องออเอื้องเอื้อกหอเอือกเพือกหอเอือกเพือกหอเอื้องเพือก หยอเอือกเงื้อหยอเอือกเงื้อหนอเอือกเงื้อหนอเอือกเงื้อหมอเอือกเมื่อหมอเอือกเมื่อรอเอือกเลือกรอเอือกเลือกหัว เอื้อเอื้อหวอเอื้อเอื้อะเบทเทียนของฮาในวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับสารเอื้อเป็นสาระที่สำคัญสาระหนึ่งเนาะที่อาจารย์อยากให้น,อน,อน้องๆนักเรียนทุกคนพยายามอ่านให้ได้ออกเสียงให้เปลี่ยนเพราะว่าสาระนี้มีหลายๆคำศัพท์เลยเนาะที่ฮาต้องใส่และได้ใส้ประจำเลยฉะนั้นหวังว่าน้องนักเรียนแต่ละคนจะออกเสียงทืกและเว้าให้ทืกเนาะ และถ้าภัยู้สึกว่าวีโอนี้ถึกใจและอยากให้อาจารย์็ดวิดีโอแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเด้อเพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปสำหรับวุ้นเทียนเมนื่อนี้จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ